สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับแบรนด์ Honda ยอดฮิตยอดนิยมนะครับสำหรับ สอง รุ่น สอง โฉมนี้นะครับก็วันนี้นะจะพามารีวิวเบื้องต้นนะครับในส่วนของตัวรถนะครับยังไม่ได้เจาะลึกนะฮะส่วนในส่วนของเรื่องของการเจาะลึกนะครับเดี๋ยวลูกค้ารอชมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนะครับเจาะลึกรถนะครับแต่วันนี้นะครับผมมารีวิวเบื้องต้นก่อนนะครับเป็นรถเข้าใหม่ทั้งสองคันนะครับเพิ่งมาแตะร้านเรานะครับเมื่อวานช่วงเย็นนะครับสำหรับสองคันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันที่คันนี้ก่อนนะครับคันนี้จะเป็นโฉมอ่าโฉมเก่านะครับโฉมเก่าเป็น Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับโฉมนี้ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับและก็ดูสวยดูทันสมัยขึ้นนะครับเป็นสีเทาดำนะคะสีเทาดำนะครับราคานะคันนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ประมาณนะครับ หกพัน ปลายๆนะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวคันนี้รายละเอียดตรงไหนเป็นยังไงบ้างนะครับผมพาชมนะครับมาดูในส่วนของตำหนินะหรือว่ารถนะครับมีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวพาชมเบื้องต้นกันก่อนนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับได้เป็นดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าคันนี้นะได้เป็นแบบรังผึ้งนะครับสีดำดีไซน์สวยงามนะครับถัดมานะครับไฟเลี้ยวนะครับติดอยู่ที่ด้านข้างตัวรถนะครับของทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็กระจกนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับมีโลโก้ Honda นะฮะอยู่ทุกบานเลยนะครับกระจกไม่เคยแตกนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับในส่วนนี้นะก็ติดฟิล์มให้แล้วนะครับเป็นฟิล์มแบบสะท้อนแสงด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวพาดูรอบๆคันนี้นะครับว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะคะก็มีรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับในส่วนนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะแต่ว่ารอยชนหนักนะครับรอยเบียดนะคันนี้ไม่มีเลยนะครับเป็นรถสดๆเดิมๆนะครับรถเพิ่งมาแตะร้านเมื่อวานนะครับยังไม่ได้ทำการล้างใดๆเลยนะครับก็ได้สปอยเลอร์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยงามนะครับมีเสาอากาศนะครับด้านบนนะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังถึง สี่ จุดเลยนะก็ค่อนข้างที่จะ safety กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะมาดูด้านในกันหน่อยนะครับอ่าด้านในคันนี้นะครับก็อ่าถือว่ากว้างดีนะครับก็รถแบรนด์นี้เนาะก็สวยมากนะครับเบาะปรับพับได้นะครับเป็นแบบแนวราบนะครับแล้วก็พื้นนะครับค่อนข้างที่จะอ่าต้องบอกว่าเป็นลายระนาบเดียวกันเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับอ่ะ ในส่วนของถาดรองพลาสติกมีให้เป็นเป็นที่เรียบร้อย เช่นเดียวกันนะครับยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับจุดเครื่องมือแม่แรงมาครบนะครับรอยซีลต่างๆ ชัดเจนนะฮะแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์ตนะครับครบสวยนะครับ รับประกันคุณภาพเช่นเดิมนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะไม่มีรถพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าชนหนักนะครับรถเดิมๆนะน็อตฝากระโปรงเดิมแท้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะก็ถือว่าภายในนะฮะเบื้องต้นนะครับรถสภาพสดๆเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ หนึ่งจุดห้า นะฮะตัว V นะครับตัว V นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ มาก่อนได้ก่อนสีเทาดำนะครับ ก็คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ภายในได้เป็นเบาะผ้านะสำหรับคันนี้นะ ภายในได้เป็นเบาะผ้านะครับ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ภายในก็ค่อนข้างกว้างนะครับ เบาะผ้าสวยๆนะ เป็นลายตารางหมากฮอตนะครับ ดีไซน์กว้างขวางนะ โฉมนี้นะเป็นโฉมที่ผมมองว่านะครับดีไซน์หน้าตัวรถนะครับ โฉมเนี้ยสวยนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ เพราะว่ากระจกบานหน้านะต้องบอกว่าบานใหญ่มากนะครับ แล้วก็ทำให้มุมมองในการมองเวลาขับขี่นะครับ ค่อนข้างที่จะ มุมมองมองได้เยอะมากนะครับ กว่าปกตินะครับ พวงมาลัยก็สวยนะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ เป็นมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยนะครับ ดีไซน์ด้านในก็ถือว่ายังดูดีนะครับ แล้วก็ยังดูแปลกตาดีนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็สวยงามเลยค่อนข้างสมบูรณ์นะ โอเคนะครับ เบื้องต้นคันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปเจาะลึกนะ รอชมกันได้เลยนะครับ มาดูอีกโฉมหนึ่งนะครับ โฉมนี้เป็นโฉมอาใหม่ล่าสุดนะครับของ Honda Jazz นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว V Plus นะครับ ตัว V Plus นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จด สิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ รถบอดี้เดิม สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ คันนี้บอดี้เดิมสีเดิมทั้งคัน เป็นรถเข้าใหม่เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกัน สอง คันนะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่หา Honda Jazz สีดำนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ยังเป็นแบบรังผึ้งเช่นเดิมนะครับ แต่ดีไซน์สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมต่างๆนะ ชัดเจนนะครับ ดูสวยดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้าอ่าเป็น multi-reflector เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของชุดโคมไฟอ่ะจะเล็กกว่าโฉมที่แล้วนะครับ จะเล็กกว่าโฉมที่แล้วนะครับ จะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้ก็ได้ไฟเดอ่าไฟตัดหมอกให้นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ล้อคันนี้นะได้เป็นล้ออลลอยนะฮะ อลลอยเดิมแท้โรงงานขอบ สิบห้า นะครับ ขอบ สิบห้า ยางเป็น Bridgestone นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยางอ่าดอกเหลือๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ไฟเลี้ยวนะคะติดมากับด้านข้างตัวรถทั้งสองฝั่งเช่นเดิมนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับคันนี้ก็เป็นปุ่ม push start นะฮะเป็นปุ่ม push start นะครับเดี๋ยวภายในเดี๋ยวพาดูนะครับเดี๋ยวดูรอบๆคันนี้ก่อนนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงนะครับอันนี้คือรถที่อ่าเป็น body เดิมๆสดๆนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์ให้ด้านบนนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะฮะดีไซน์สวยงามนะครับดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึงสองจุดเลยนะครับคันนี้ก็เป็นตัว V พัทนะครับพลาดไม่ได้แน่นอนสำหรับรถรุ่นใหม่นะครับก็จะมีกล้องถอยหลังให้นะครับติดมากับตัวรถเลยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะครับภายในนะครับคันนี้ก็ จะภายภายในจะพอๆกับโฉมที่แล้วนะแต่รู้สึกว่าหลังคาจะเตี้ยกว่าเล็กน้อยนะครับแต่เบาะพับได้เช่นเดิมนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับทรงสปอร์ตนะครับก็พับเป็นระนาบเดียวกันเช่นเดิมนะครับตัวน็อตต่างๆก็น็อตเดิมแท้โรงงานนะครับไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนถาดรองพลาสติกมีให้ครบนะครับคันนี้ก็รู้สึกว่ามียางอะไหล่มาให้โอ้ด้านล่างสวยมากนะครับด้านล่างสวยมากนะยางใหม่ๆนะครับไม่เคยแตะพื้นนะดอกยางเหลือๆเลยนะครับขนยางยังอยู่นะครับเป็นยางแมสซิสนะครับแล้วก็ชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับโฟมนะครับตกแต่งนะครับถาดรองก็มาให้นะฮะสวยงามเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าฟังก์ชันค่อนข้างเต็มนะครับแล้วก็ครบครันเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันหน่อยนะสำหรับคันนี้นะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปุ่ม Push Start ให้เรียบร้อยนะกระจกปรับพับไฟฟ้าขึ้นลงออโต้นะครับแล้วก็มีระบบ central lock ให้นะครับภายในสวยงามนะครับมีที่วางแก้วมีโหมด eco นะครับแล้วก็มีการลื่นไถลนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับแอร์แบ็กก็คู่หน้านะครับสำหรับคันนี้นะหน้าจอนะครับเป็นแบบ Android Touch Screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอ่าแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะเบาะหนังนะครับเดิมแท้โรงงานสีดำนะครับสภาพเบาะก็บอกเลยนะครับว่าสวยงามนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวเบาะก็เดิมๆแท้ๆนะเบาะนิ่มมากนะครับสวยๆรอยยับนะครับรอยย่นก็ถือว่าน้อยนะฮะเป็นรถที่ใช้งานน้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าอ่าอันนี้คือสภาพสดๆนะที่เราได้มานะครับก็ยังไม่ได้ทำการเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็สวยงามนะครับสวยงามนะเบาะด้านหลังพับได้นะเหมือนกันนะครับเป็นพับแนวระนาบนะครับหรือว่าจะยกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับก็เลือกใช้ตามสถานการณ์เนาะก็เลือกใช้ตามสถานการณ์นะครับสำหรับคันนี้ก็บอกเลยว่าสวยงามนะครับภายในกว้างขวางนะครับหลังคาเดิมๆนะครับรถเดิมๆแท้ๆทั้งคันนะสำหรับคันนี้นะสีเดิมทั้งคันด้วยนะครับรถสวยมากก็ใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับที่เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับตอนนี้นะตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ